สำหรับตอนนี้พ่อจะขอพักเรื่องพระพจ้า,าจพรมสักครูหนึ่งจะมาเล่าประวัติผู้แทนตัวอย่างเออผู้แทนที่ดีเนี่ยเขามีมาในการก่อนเวลานั้นรู้สึกว่าปริญญามีน้อยคนที่จะได้ปริญญาในประเทศไทยปัญญาตรีก็มีน้อยและการสำเร็จการจากต่างประเทศก็มีน้อย แล่ปรากฏว่าผู้แทนรุ่นแรกๆเขาเป็นผู้แทนที่ดีมากใช้วาจาก็ไม่สามหาวไม่สมรากไม่ด่ากันเวลาเลือกผู้แทนเขาก็ไม่โจมตีคนนนท์เขาไม่โจมตีคนนี้นจ,นนจึงได้คนดีเข้าไปมากแล้วก็คนแต่ละคนที่เข้าไปเป็นผู้แทนนัศนด เวลานั้นมีบทเฉพาะการสำหรับรัฐธรรมนูนเพราอเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆว่าฝ่ยายคณะราชจ,จะต้องยึดอำนาจในการปกครองชั่วคราวระยะสิบปีเพ <c oughs> ราะว่าการศึกษาขบรรดาประชาชนยังไม่ดีความจริงพ่อก็เห็นด้วยถึงแม้ว่าเวลานี้ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีปริยากันเกลื่อนพ่อก็ยังคิดว่าการศึกษาของประชาชนยังไม่ดีเหมือนกันเพราะการศึกษานี่ต้องใช้สามอย่างควบกันหนึ่งสัญญาความจำจำจากตำร,ร,ราสองมีปัญญาในการใช้หลักวิชาความรู้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและการละสมัย สามความสามารถแล้วก็การเข้าถึงประชาชนมีจิตใจเสียสละน่าจะเป็นสควรจะเป็นสีว่าการเข้ามาบริหารประเทศจะเป็นผู้แทนรัศดรคนด,นนดีจะเป็นรัฐบาลก็ดีจะเป็นข้าราชการก็ดีทุกคนคนประเภทนี้ต้องทำงานเพื่อชาติไม่ชำทำทำงานเพื่อส่วนตน แล้วก็ไม่มีการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เกินพอดีเพราะนั้นว่าเวลานี้การศึกษาถึงแม้ว่าจะมีปริญญามากพ่อข่าวว่ายัางไม่ดีมันมีแต่เพียงว่าการศึกษาหาความรู้ใช้สัญญาจำเข้ามาเท่านั้น ปริญญาก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งราคาไม่กี่สลึงแต่ว่าปัญญาที่หลรกรักปัญญากับการเสียสละความสามารถของคนหายากนี่เราต้องการเช่นนี้แต่ความจริงเราจะเคยเห็นถ้าเขาคิาว่าเคยเป็นครู จะมีครูหลายคนที่ไม่มีวุฒิสูงแต่มีความสามารถดีอันนี้อาศัยประสบการณ์สำหรับ,บผู้แทนนัสนดอยกันเหมือนกันคนที่จะเป็นผู้แทนที่ดีเนี่ยเขาต้องเป็นผู้แทนบุคคลมาก่อนก่อนที่จะเลือกเพื่อนึงสนใจกับความเป็นสุขเป็นทุกข์ของบรรดาประชาชน รายการที่สองมีความอบอ้อมอารีเรืการที่สามเมื่อเพื่อนเป็นทุกขคนไทยทุกคนเป็นทุกเป็นทุก์ดยสาขาทางจะช่วยก่อนก่อนที่เป็นผู้แทน <c oughs> แล้วก็ริการที่สี่ไม่มีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นนักฝ่ายบริหาร <c oughs> อยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐบาล นมยพูดว่าถ้าข้เจ้าได้เป็นรัฐบาลขายเจ้าจะทําอย่างนั้นข้ a พเจะทําอย่างนี้ก็ล,ลองถามเขาดูว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาจะต้องการเงินเดือนมากกว่าผู้แทนไหมถ้าเขาไม่ต้องการเลยก็ดีอยู่นิดหนึ่งแต่ระหวังเงินเดือนของรัฐบาลไม่มีความสําคัญสําคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือน คนที่เป็นรัฐบาลถ้าหาว่าเขาเห็นว่าเงินเดือนสําคัญก็อย่างดีแต่ก็เห็นว่าเงินเดือนไม่สําคัญเขามีเห็นความสําคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือนในประเทศชาติพังแล้วก็บริการต่อไปก็ต้องมีมันสมองสูงเห็นทุกคนงรัศดรเป็นทุกของตน ไม่ใช่รัศดรนอนหนาวถูกรุกรานด้วยการต่างๆแต่คนที่เป็นรัฐบาลกันนอนเฉยสบายนีย่ว่าฉันทําทองไม่ร้อ,รอนใครจะรุกใครจะรานใครจะดา่าใครจะว่าจะชุมนุมรายการที่ไหนรัฐบาลก,ก็ทําเฉยกฎหมายของบ้านเมืองรัฐบาลเห็นไม่มีความหมายนี่เรียกว่าทรัพย์สินของรัฐบาลของรัฐ จะชิบหายไว้ว่าจะไงก็ช่างใครจะเผาใครจะพังใครทำลายใครที่ไหนก็ช่างคนที่เป็นรัฐบาลทำเฉยแต่ว่าพอใครเขาจะมาแตะรั้วข้างบ้านกโกรธคนประเภทนี้ถ้าอาดีตประวัติมีก็จะเลือกเข้าไปเลยเลือกเข้าไปไม่ชาประเทศชาติก็พังก็สลายตัว อีบริการหนึ่งคนที่ดีแต่พูดชอบด่าคนนั้นชอบว่าคนนี้ชอบกันแน้กันแหนคนนั้นชอบกันแน้กันแหนคนนี้คนประเภทนี้ยังเป็นว่าคนวาจาเสียคือเป็นวาจาส่อเสียดแล้วก็ทําลายบุคคลอื่นคนประเภทนี้จงอย่าเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนรัศดรเข้าไปก็ไปสร้างความวุ่นวายในสภา จะยกตัวอย่างบุคคลสักคนหนึ่งในจำนวนคนเกือบร้อยเปอร์เซน์ในสมัยนั้นเขาเป็นคนดีแล้วพ่อจะเอานำมาพูดทุกคนมันไม่ไหวตัวอย่างคนหนึ่งก็นั่นคือนายสว่างสนิทพัน์ผู้แทนนัสดอจังหวัดสุพรรณบุรีคนนี้เป็นผู้แทนนัสดอเต็มร้อยเปอร์เซน เมื่อเป็นผู้แทนรัศดรแล้วมีอยู่ว่าสมัยนั้นถ้าผู้แทนคนไหนดีเขาก็คัดเข้าไปเป็นคณะรัฐบาลเหมือนกันไม่ใช่ว่าคณะราษฎรคณะผู้ก่อการล,มล,าล,าลารา้มล้างรัฐบาลราชาธิปไตยเมื่อเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าถือว่าที่เรียกกันว่าเป็นผด็กจกกรจะต้องครองหนาาอยู่สิบปีตามบทเฉพาะการ ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแต่เฉพาะพวกเขาเขาก็เลือกผู้แทนที่มีความสามารถอย่างคุนคงฤทธิศึกษาก่อนเนี่ยเคยเป็นศึกษาอำเภอเป็นข้าราชการชั้นจตวาเขาก็เลือกเอาเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคนนี้ทำงานได้ดีมากเป็นรัฐมนตรีอยู่หลายท่าไม อย่างกับคุณอะไรละ่ะพ่อก็น,นึกเชื่อไม่ออกแต่นคนนี้เป็นประหละัดอำเภอก็เป็นประหละัดอำเภอตรีจะเป็นตรีจตวาไม่ทราบพอพอนึกถึงแบ่ชือ,อคุณราชวัตรคุณสมาหานิตตคดี คนสมนัหานิแต่คดีคนนี้เป็นประดัดอำเภอชั้นจัตว,วาเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามีโอกาสเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการช่วยมาททยอยู่หลายสมัยนี่ยกแต่เพียงตัวอย่างว่าคนสมัยนั้นเขาไม่ได้ปริญญาถึงแม้ว่าเขาจะมีบทเฉพาะการฝ่ายคณะราษ หรือว่าผู้ก่อการลบลังรัฐบาลสลาชาธิปไตยมาเป็นรัฐบาลถ้ามีบทเฉพาะการว่าเขาจะต้องคุมการบริหารประเทศไปสิบปีแต่เขาก็ไม่ได้คุมโดยเฉพาะพวกเขาถ้าผู้แทนที่ดีเขาก็เอาเข้าไปเหมือนกันแล้วก็ทํางานได้ดีด้วยการพูดการโจมตีซึ่งกันและกันในสภาใช่วาจาสามหาวก็ไม่มี การพูดแต่และคําที่ออกมารู้สึกว่าเป็นวาจาที่มีประโยชน์พูดเพื่อชาติกันทุกคนสมัยนั้นไม่มีพรรคการเมืองเรื่องพรรคการเมืองนี่พอไม่ทราบว่าดีหรือไม่ดีเพ่อไม่ทราบแต่เวลานั้นไม่มีพรรคต่างคนต่างใช้ความคิดความเห็นเบสระเพราะว่านั่นมันเป็นประชาธิปไตยแท้ ถ้าเข้าไปในรูปของพรรคการเมืองก็ต้องอยู่นานักกองพักเคยมีผู้แทนหลายคนเอามานั่งบนว่าความคิดเห็นของเราเป็นอย่างนี้จะแสดงออกก็ไม่ได้ต้องสุดแล้วแต่คนหน้าพรรคเขาจะพูดแบบไหนจะเอาแบบไหนแล้วพวกก็คิดว่าคนหน้าพรรคนี่ไม่ใช่พระอรหันต์ยังมีความรักในเพศยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง ก็เห็นพักอยู่พักหนึ่งสมัยที่พักประชาธีปัดที่คุณคงเป็นนายกรัฐมนตรีถือว,ว่าหลวงโกวิตรไพรวงตอนนั้นดีแต่ว่าตอนนี้พรรคประชาธีปัดเขาใช้จะปัดไปปัดมาซะแล้วมาตอนหลังหลังจากที่คุณคงตายไปแล้วแต่พ่อก็ไม่ได้ว,ว่าเขาเลวแต่ว่าความมั่นคงไม่เหมือนสมัยนั้น สมัยนั้นคณคงเวลาที่คนที่เข้าไปเป็นสมาชิกร่วมด้วยเป็นสวงเป็นคณะในพักพ่อเคยได้ฟังคำแนะนำของแกเคยนั่งฟังก็ดูว่ากายเทศน์เองเนี่ยให้ละความโลภความโกรธความหลงละการเห็นแกนตัวทั้งหมดให้ทำกวนเพื่อชาตินี่ขนหน้าพักก็เป็นอย่างนั้น เป็นอันว่าสําหรับในสวาสดิพันิทันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเวลาที่แกหาเสียงก็ใช้เงินไม่มาก <c oughs> เป็นอาว่าใช่คนสองสามคนเป็นเพื่อนเดินเข้าไปถึงประชาชนทาองบ้านเดินหาเสียงได้ความจริงใครก็ไม่รู้ว่าก็จดีหรือไม่ดีเหมือนกันแต่คนไทยเราก็มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเขายกมือไหว้และเขายิ้มแลว้วก็ววาดีแต่ว่านายสว่างสนิทพัยคนนี้เดินเข้าไปหาเสียงไปขอร้องไปขอเสียงเองถึงบ้านตามปกติเภทนายท่านาน,าาน,านายสมัยนั้นก็าสู้สึกว่าใหญ่โตมากมีคนกลัวถือว่าเขารู้กฎหมายแต่ว่าท่านานายเข้าไปถึงบ้านยกมือไหว้ด่าไม่ว่าใครตอนนี้มันเป็นการชนะกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วการหาเสียงก็ไม่โจมตีบุคคนอื่นก็บอกว่าถ้าเห็นสมงคนว่าผมดีก็เลือกผมนะครับแต่หาว่ายังไม่ใจเห็นว่าคนอื่นดีจะเลือกคนอื่นก็ไม่เป็นไรผมมานี่ผมมาขอร้องท่านมาตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนของท่านการทําแบบนี้ใช้ทุนไม่มากขยายเสียงก็ไม่มีเดินหาเสียงก็จริงๆ ในที่สุดบรรดาประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีก็ลองเสี่ยงคิดว่าเจ้าผู้แทนคนนี้หรือว่าเจ้าสนายคนนี้ทำตนมันยาจกมาขอถึงบ้านก็ลองให้มันดูพนุตสาส์เดินไปเดินมาแบบนี้ก็ลองให้ดูมาดูแล้วก็มีผลเป็นว่าในสมัยนั้นถ้าใครพูดมาก เขาไม่ให้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าใครพูดมากเขาไม่ให้เป็นเลขานุก,การของรัฐมนตรีบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหลายย่งเลือกตำแหน่งรัฐมนตรีก็ดีตำแหน่งเลขานุก,การของรัฐมนตรีก็ดีเป็นตำแหน่งถ้าคิดจะโกงก็คือได้เงินมากนี่ต่อมาในสว่างกะหาเสียงแบบนั้นเข้ามาแล้ว อะไรในเขตจังหวัดของแกถ้ามันไม่ดีแกก็ตั้งกระทูถ่ถามรัฐบาลแล้แกก็เป็นคนเอาจริงเอาจังพูดกันง่ายๆว่ารัฐบาลไม่จะเกลียดปากในสว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ดา่าโวยๆเขาไม่ได้โจมตีสรงเลยเขาพูดประกอบประเด็นที่ผลพูดแบบทนายพูด ใครคนรัศดรฟังเสียงรัตะนสว่างพูดในสนภาเขาชอบใจนั่นจุดหนึ่งได้มาเมื่อสมัยเมื่อเลือกจะได้เป็นผูน้แทนรัศดรแล้วรันสว่างก็ไม่ได้เงียบหายไปเดินทางไปเยี่ยมบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เลือกเข้าไปเขาก็ไปขอบคุณถึงบ้านอีกวาระหนึ่งไปทุกบ้านในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งหมด แล้วก็ไปก็ไหวยกมือลกยกหมอรบรับหมอบราบปรบัปรบไหวตามเดิมเพราะว่าถ้ามีโทระอะไรแล้วก็ไปหาผมที่จังหวัดแต่ครับผมตั้งสำนักงานไว้ <c oughs> <c oughs> เวลาผมไม่อยู่ไม่เป็นไรมีน้องชายผมคือในแสวสนิพันธ์เป็นน้องชายคอยต้อนรับอยู่ที่สำนักงานที่จังหวัดแต่การที่จะเยี่ยมจะเยือนเนี่ยคนท่านจังหวัดเป็นลายว่านจากการประชมุมผมขอมาเยี่ยมครั้งเดียวน,นะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรไปหาผมที่สำนักงานใน,นเวลาที่ดัดสนดอนไปหาเขาที่สำนักงานเขาอยู่หรือไม่อยู่น้องชายอยู่ก็รับรองดีเป็นกันเองเพ่อก็มานั่งคิดว่าเงินเดือนในสว่างสมัยนั่งเงนเดือน400บาทคงไม่พอใช้แน่แต่ค่าของเงินมันสูงถ้าก็อาศัยชีวิตทนาย ถ้าบังเอิญรัศดรถ้าวิจารณาแล้วถ้าถูกฟ้องเห็นว่าคดีนี้มันไม่มีความผิดแกก็ว่าความฟรีการว่าความให้รัศดรน,นั้นฟรีแะจริงๆแต่ต้องพิจารณาก่อนถ้าผิดถ้าถูกถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนจะเป็นท้อยร้อยความกันในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าแกรู้เข้าม่าจะไปหาก่อนหาทางไกลเกลี่ยให้ตกลงกันเองชี้เหตุชีช้ผลว่าการเป็นความเป็นทอยเรือความกันมันเสียหายมากกว่าโทวจะสุกก็มาไม่บางทีคนชนะก็หมดตัวนี่แกอยากคดีซะเยอะชี้เหตุชีช้ผลเอาไปนอนที่บ้านเป็นน้อยคุยกันทั้งโจท,ทั้งจำเลยอย่างนี้ไม่ต้องว่าคดีเสียก็เยอะ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่พ่อจะนำมาพโพื่อเป็นเรื่องน่าคิดสมัยนั้นท่านจอมพลปอพิบูลสงครามและที่เรียกกันว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีมีจุดอยูจจ่จุดหนึ่งที่มันไม่ใช่กฎหมายแต่ว่าสมัยนั่นก็ถือว่าเชื่อพ้นนำชาติพ้นภยัย แต่ความจริงท่านจอมพลปอท่านก็บ,บอกว่าไอการให้ทําอย่างนั้นเพื่อคนอาจัยมารวมจุดกันอยู่ที่จุดจุดเดียวแต่ผู้นําก็ไม่ได้สแสดงออกขึ้นนายกกับเราผูน้นานายกก็ไม่ได้สแสดงความคิดเห็นแต่ผูด้เดียวก็ต้องอาศัยการรัฐสหรือคณะรัฐมนตรีอาศัยสภาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสร้างกำจุดกำลังใจให้มารวมอยู่จุดเดียวมาสะดวกกับการบริหารประเทศถ้าสะดวกกับการก้าวหน้าสำหรับท่านจอมพลปอน,นี่ก็น่าสรรเสริญเป็นคนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็แนะนำให้ทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์ถ้าประเพณีนี้ตาของท่านไม่เลิกไม่ล้มไปมันจะทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะพริก ครกหนึ่งเวลานี้หนึ่งบาทแล้วก็กินไม่ได้ราคามันมากกว่าถ้าทุกบ้านมีสวนครัวคนเล็กๆในน้อยเลี้ยงสัต,ว,ต,สตว์เลี้ยงหมูบ้านละสองตัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไอ้เป็ดไอ้ไก่นี่ก็กินไข่ได้นี่พ่อพูดทั้งเรื่องของบ้านเมืองนะไม่ใชู่ดหนึ่งของพระแต่ว่าท่านจอมพลปอก็มีอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่น่ายคิด เวลาที่ท่านรับประทานอาหารกลางวันถ้ามีเพื่อนมาบอกว่ารัศดรต้องการอย่างนั้นรัศดรต้องการอย่างนี้ท่านก็จดจดแล้วท่านก็นาไปพิจารณาเพราะไม่ควรหรือไม่ควรถ้าไม่ควรไม่ชชาอาจจะเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือพระราชบัญญัติออกมาให้ผู้แทนรัศดรพิจารณาอีกทีหนึ่งถ้ามีการรีบด่วนระหว่างนั้นเป็นสวางสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีจุดหนึ่งที่เรียกันว่ารัฐนิยมคาว่ารัฐนิยมหมายว่ารัฐนิยมไอรัฐน์เป็นแปลว่าแหวแขวนก็ไม่มีไม่เป็นพระราชบัญญัติไม่เป็นไม่มีไม่เป็นพระราชกิติฎีการัฐนิยมนี้พอจําไม่ได้ว่ามีเจ็ดหรือแปดข้ออย่างใส่หมวกสวมรองเท้าห้ามกินมากอะไรก็ตามทำเรื่องดํราวอันนี้ก็ทรมานทรมานไม่กัน แล้วมีข้อหนึ่งที่ในสว่างต้องเป็น่าเป็นเสียงกราัศดรอย่างหนักคือแพรที่จอดในลำน้ำทั้งหมดเห็นว่าเป็นการเกะกะพื้นที่การสัญจรในลำน้ำไม่สะดวกให้ทุกคนย้าของแพรยกขึ้นไปบนบกภายในยักกี่เดือนก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็ไม่ทราบไปยกขึ้นบกทั้งหมด ถ้าลูกของพ่อถ้าไม่ใช่เจ้าของแพรก็คงจะไม่หนักใจถ้าลูกเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของแพจะรู้สึกว่าหนักใจไอ้การยกแพรขึ้นบ้านเนี่ยหนึ่งต้องหาสถานที่ที่จะปลูกบ้านถ้าหาไม่ได้เขาอย่าราคาค่าเช่าแพงๆมันก็ต้องให้เขาต้องเสียเงินเสียทอง และรการที่สองการรื้อถอยขึ้นไปไม่ใช่ของเล็กเป็นของใหญ่เูราะว่าราการจังหวัดสุพัรณเวลานั้นมีนามวโรอัดอัตไลไม่ทรามอัตวิจิตและอัตก็ไม่ทรามีนามวโรอัยก็ออบประกาศตามที่รัฐบาลสั่งว่าท่านบนนี้ก็เป็นคนดีมากเหมือนกัน แต่เป็นไม่เบื่อไม่เมากระโดแทนสันดอนในเรื่องของการงานแต่เรื่องของส่วนตัวท่านก็ชอบกันนี่เขาต้องทําอย่างนี้นะคนอย่างนี้ที่ดีถ้าเรื่องส่วนตัวในกินเหล้าเด็กัน,ก,นก็ได้คุยกันอย่างเป็นปกติแต่เรื่องของทางการนี่ต้สึกว่าสองคนนี้ไม่ถูกกันที่ไม่ถูกก็ไม่ถูกได้เหตุผล คุณล้วงอัดออกนังสียแรรกาศให้แพรในลำน้ำทั้งหมดยกขึ้นบนบกน่าสีนดอนก็เดือดร้อนสตางมันหาย,ยากโตกรักจะกินเข้าไปในสมัยสงครามภาพผ่อนก็ไม่คม่อยจะมีในเมื่อรัฐบาลมาเล่นแบบนี้เขาก็พังกันเวลานั้นไอ้คนผ้านุ่งก็ไม่ค่อยจะมี บางทีนุ่งผ้าขาดหน้าขาดหลังเวลาคุยกันไม่กล้าหันหน้าก็หาการผ้าไม่ขาดในตามมันนอกในชีวิตของคนในในสมัยสงครามน้มันน่าลำเคนจริงๆเปนอนบาทและสันดอนก็ไปหาหนานสว่างว่าทำยังไงท่านท่านผู้แทน,ท,น,แท,นท่านผู้แทนต้องช่วยผมด้วยนะผมไม่มีเงิน จะกินเข้าไปมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไอ้ของก็แพงข้าวกับปันในกรุงเทพยังกับปันส่วนข้าวกันกินเวลานี้ภาพพรทอนสบายมันก็ไม่มีถ้าท่านบูทานจะทำไงเขาะยห้ยกขึ้นแพขึ้นแล้วผมไม่มีเงินท่านบูทนก็ถามว่าเขาสั่งมากี่เดือนนี่พ่อก็จําไม่ได้ อาจจะต้องยกภายในหนึ่งเดือนน้สองเดือนน้สามเดือนถ้าไม่งั้นจะต้องถูกปรับแต่ถูกจองถูกจําแล้วก็ว่ากันไปเถอะเป็นรัฐนิยมมายควาว่ารัฐนิยมหมายความรัฐบาลชอบใครขัดใจรัฐบาลไม่ได้ก็แล้วกันเพราะเชื่อผู้นําชาติพ้นภยัยมาตอนนี้ที่ในสว่างก็มาพิจรารณารัฐนิยมที่เขาออกมา เก็นว่ารัฐนิยมนี้ไม่ใช่พระราชบัญญตัติแล้วก็รัฐนิยมไม่ใช่ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกาไม่มีอำนาจบังคับศาลไม่สามารถจะลงโทษบุคคลพกฝ่าฝืนรัฐนิยมได้เพราะไม่มีความผิดตามพระราชบัญญตัติหรือพระราชกฤษฎีกาเอาคนแล้วเป็นนั้นว่าในสว่างสนิทพัน์ยังบอกกอับราษดรบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ไอรัฐนิยมนี่ลงโทษคนไม่ได้แต่พวกพ่อแม่พี่น้องท่านหลานนี่ไปขอร้องกับพวกว่าราชการจังหวัดว่าขอยืดระยะเวลาต่อไปอีก8เดือนจากกำหนดเดิมกำหนดเดิมก็อาจจะให้หนึ่งเดือนหรืนสองเดือนนรือสามเดือนนี่พ่อไม่ทราบแต่ว่าขอยืดเวลาให้ยาวออกไปจากเก่าอีก8เดือน ถ้าถึงระยะแปเดือนถ้ามีเงินก็จะยกขึ้นถ้ายังหาเงินไม่ได้ก็ยังยกไม่ได้อาจจะต้องขอระยะให้ยาวต่อไปอีกโดนี่เป็นวิธีการนะี่ผู้แทนได้แท้นะผู้แทนรัศดรจริงๆก็เป็นอันว่าราัศดรทุกคนก็ไปแจ้งกับผู้นนว่าการจังหวัด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ได้นี่เป็นคําสั่งของท่านราชการนี่ท่านก็เป็นคนเคร่งครัดตามระเบียบวินัยดีไม่ใช่ราชการว่าอย่างนี้กูก็ว่าไปอย่างงน้นจะไอเองเินแห้งแรงช่วยภาวะแห้งแรงช่วยมาจังหวัดละสามสิบสี่สิบล้านบาทถ้าทำกันสองสามล้านหายไปหมดไอ้เองเินน้าท่วมก็เหมือนกันรัฐบาลทุ่มเทรัฐบาลหว่วงประชาชนแต่ประชาชนไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครตัวอย่างมันมีในบางกรณีที่มีมสมัยก่อนเขาเรือกินจอบกินเสียมกินหิงกินทรายแดงโกงนั่งโกงกันเป็นอันว่าในเมื่อในสวาสนิทพันธ์นแนะนำให้บรรดาประชาชนไปหาเพราะว่าแบบนั้นท่านพู้ว่าก็บอกไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นคำสั่งของรัฐบาล ถ้าคุณไม่ทําคุณต้องมีความผิดปรับเท่านั้นลงโทษเท่านี้เป็นทั้งแพ่งและอาญาบรรดาบัญชาชนนั้นก็วิ่งมาหาผู้แทนก็เขาว่าอย่างนี้ผู้แทนก็บอกว่าถ้าเขาว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องยกขึ้นเลยไม่ต้องขึ้นทั้งหมดจนกว่าผมจะบอกว่ายกขึ้น ถ้าเขามาจับพวกคุณมาอะไรเขาจะมาปรับพวกคุณมาอะไรคุณจะเพิ่งให้เขารอผมก่อนถ้าผมติด,ตดประชมุมแล้วคดีเรื่องนี้ต้องถึงศาลผมจะว่าความเองแล้วพวกพ่อแม่พี่น,น้องทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งหมดแม้แต่ค่ากินไปพักไปกินไปนอนที่บ้านผมนั่นเรื่องวิธีกรรมข้อสารเนื้อค่าทมเนียมค่าอะไรทั้งหมดไม่ต้องจ่าย จ่ายแต่เพียงค่ารถค่าเรือไปบ้านผมเท่านั้นพอไปถึงบ้านผมเป็นนั่งกินนอนกินอยู่นั้นผมจะว่าคดีฟรีถ้าทุกคนต้องถูกปรับหรือทุกคนต้องติดคู่ติดตารางค่าปรับผมจะเสียค่าปรับให้หรือใครจะต้องติดคู่ติดตารางผมจะติดแทนอีคราวนี้ก็เกิดเป็นไม่เบื่อไม,ไม่เบื่อไม่มาเหมนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด <c oughs> ท่านผู้ว่าท่านก็เคร่งครัดตามคำสั่งรัฐบาลฝ่ายนายสว่างก็เคร่งครัดในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเพราะว่ารัษฎรเลือกไปเป็นผู้แทนก็ต้องเป็นผู้แทนที่ดีแต่ว่าผู้แทนก็บพราว่าคนนี้จะว่ากันยังไงลูกรักของพ่อนานนี่พูดต่อไปไม่ได้เสแล้วเพราะปรากฏว่าคัดเศษจะสุด เอาฟังกันด้านหน้าต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับหน้านี้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้